พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับน้องโมบิล
สวัสดีค่ะพี่เนตร
ครับเสียงเหมือน
ค่ะ
หลับหรือยังเอ่ย
เพิ่งตื่นได้หนู ก็คือเปิดไปแล้วก็ที่ไม่ค่อยได้ stream แชทไปเพราะว่าหลับหลับตื่นตื่นค่ะ
เอาเหรอ เออเห็นโมบิลบอกกับพี่เนตรว่าเลิกงานเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ อ๋อวันนี้หนูเลิกงานสี่โมงเย็น
เอาเหรอโอเคโอเค
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูทำงานเป็นกะค่ะพี่เนตรเมื่อเช้าตื่นเช้า
ครับครับ ถ้าถ้า
ค่ะก็เลยจะง่วง
คราวหลังนะถ้าเกิดว่ายังไงก็
ๆค่ะ
บอกได้จะได้ไม่ต้องเป็นสายปิดท้ายเพราะว่าพี่เนตรนึกว่าโมบิลเลิกเที่ยงคืนเพราะว่าบอกปกติจะเลิกบอกกับพี่ว่าเลิกเที่ยงคืนเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่เนตร
เออถ้าวันไหนเลิก เลิกสี่โมงแล้วอยากมาเล่าเดี๋ยวจะจัดสายให้ที่มันไม่ดึกเกินไปจะได้
ได้
อ่าไม่รบกวนเวลานอนตอนเช้าจะได้สดใสเนาะ
อ๋อไม่เป็นไร ค่ะ
เออเออ
วันหนูก็หลับหลับตื่นตื่นไปแล้วค่ะ
เออเออเอออ่ะโอเคตั้งสติเนาะตาสว่างหรือยังเนาะ
ค่ะ ตาสว่างแล้วค่ะพี่เนตร
อ่าโอเคงั้นมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ชื่อเรื่องน่ากินมากเลยฮะกับแก้ม
ค่ะก่อน กับแกม
อ่า
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีแฟนรายการพี่เนตรนะคะแล้วก็สวัสดีพี่เนตรและทีมงานทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ เรื่องนี้ค่ะเกิดผ่านมาประมาณสิบสามปีได้แล้ว
อืม
คือตอนนั้นน่ะโมกับเพื่อนน่ะได้รวมตัวกันเพื่อที่จะทำค่ายอาสาไปพัฒนาห้องสมุดของโรงเรียน เราก็ได้มีการติดต่อกับโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
ครับ
ค่ะ เราก็ออกเดินทางกันในตอนสายๆของวันเสาร์ก็ไปทั้งหมดสิบคนก็จะมีรถตู้หนึ่งคันแล้วก็รถกระบะสำหรับขนของที่เราจะไปให้กับทางโรงเรียน
ครับ
พวกอุปกรณ์การเรียนห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เดินทางกันไปก็พอไปถึงไปถึงที่ที่โรงเรียนเนี่ย ก็เกือบเกือบบ่ายแล้ว พอไปถึงก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ครูของโรงเรียนมาต้อนรับพร้อมกับแจ้งว่า เอ่อเขาได้ทำอาหารไว้ให้กับพวกเราแล้ว แล้วก็ให้เราไปขนของเก็บไปไว้ที่ห้องสมุด พอเขาก็คืนนี้พอเขาบอกว่า พาโรงได้แจ้งกับเราว่าเดี๋ยวคืนนี้ให้เรานอนกันที่ห้องสมุดเลยเพราะว่าเขาเคลียร์เคลียร์ที่หลับที่นอนให้เราแล้ว
ครับ อืม
อ่ะเราก็คิดว่าเออมันก็ดีนอนที่ห้องสมุดว่าเราก็จะได้ดูว่าเราจะจัดอะไรยังไงเตรียมงาน อะไรกันไปด้วย
ครับ
ค่ะ พอเราเขาก็บอกว่าเออไหนๆก็จะนอนกันที่นี่แล้วแนะนำให้ไปไหว้เจ้าที่ก่อน
อืม
ผมก็ถามว่าเออแล้วศาลเจ้าที่อยู่ตรงไหนพาลงก็เขาบอกว่าอยู่แถวหลังโรงเรียนเดี๋ยวผมพาไป
ครับ
โมก็เลยเดินไปบอกกับแม่ครัวว่าหนูขอให้รบกวนให้จัดสำรับเพื่อที่จะไปไหว้เจ้าที่
อืม
แล้วก็เลยชวนเพื่อนๆมาไปไหว้เจ้าที่ก็โดยมีขนมมีอาหารที่ที่เขาเตรียมมาให้อ่ะค่ะ
ครับ
พอทีนี้ไปถึงเพื่อนเนี่ยก็ได้มีการรินเหล้าใส่แก้วช็อต
อืม
ไปด้วยไปด้วยหนึ่งแก้วแก้วเล็กๆก็จะมีพวกลาบมีข้าวมีไข่ต้มอะไรเงี้ยค่ะพี่เมฆ
ครับ
พอไปถึงเนี่ยโมก็บอกกับเป็นคนเป็นคนว่าบอกกับเจ้าที่นะว่าเออเราเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไร
ครับ
ถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ดีไปเราก็ขออภัยเพราะว่าเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ยนะคะก็หลังจากไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จก็เราก็จัดดำเนินการทำทำงานกันไป
อืม
จนช่วงประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นแม่ครัวคือก่อนหน้าเนี้ยช่วงสามสี่โมงเนี่ยคุณครูเนี่ยกลับไปหมดแล้ว
ครับ
ที่มาตอนหลับเราก็เหลือแม่ครัวกับพาโลงแม่ครัวเนี่ยก็เดินมาพร้อมกับกะละมังใบใหญ่ๆ
อืม
เดินเอามาวางไว้ให้บอกว่าเดี๋ยวป้าจะกลับแล้ว
ครับ
กับข้งกับข้าวที่กินน่ะถ้วยจานอ่ะเอาใส่กะละมังไว้เลยไม่ต้องเอาไปไว้ในครัวเดี๋ยวตอนเช้าป้ามาป้ามาเก็บเองอ่ะแล้วก็เออเขาก็ดูแลเราดีเหมือนกันเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยรีบไปอาบน้ำซะก่อนที่จะมืด
อืม เอย
ก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ครับ เออ
อ๋อเดี๋ยวมันจะหนาวเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว
อืม อืม
บอกว่าอ๋อโอเคเออเขาคงเป็นห่วงเราก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรพอแม่ครัวไปสักพักลุงพาลงปั่นจักรยานมา
ครับ
ก็บอกว่าผมมาเปิดไฟตรงห้องน้ำไว้ให้แล้วนะ
อืม
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะกลับแล้วเราก็อ้าวถ้าลุงพาลงกลับเท่ากับว่าไม่มีใครอยู่กับเราเลยนี่
เออ
เขาก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวลุงกลับแล้วแล้วมีอะไรไม่ต้องไม่ต้องโทรหาลุงนะเจออะไรก็ไปกันได้เลย
เอ๊ ย
เราก็แบบเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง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 บอกว่าเจออะไรก็ไปกันได้เลยคือเจออะไร
ครับ
เขาก็บอกอ๋อไม่มีอะไรหรอกพูดไว้คืออย่างบ้านลุงอยู่ไกลลุงคงมาไม่ได้แหละไม่ต้องโทรหาแล้วก็บอกเดี๋ยวลุงลุงใจเย็นลุงพูดแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไร
เออ เออ
เขาบอกไม่มีไม่มีอะไรไปแล้วลุงไปแล้วลุงก็ก็ปล่อยเราไว้เป็นปริศนาเขาก็ไปเลยมันก็นั่งทำงานกันไปจนประมาณเกือบเกือบทุ่ม
ครับ อืม
ก็ชวนเพื่อนเป็นผู้หญิงหกคนก็ชวนเพื่อนไปอาบน้ำพอ ในห้องในห้องสมุดเนี่ยมันสว่าง
ครับ
เราก็นึกว่าข้างหน้าเนี่ยเขาก็คงจะเปิดไฟทางลงทางเดินอะไรให้เรา
อืม
คงจะไม่ได้มืดมากพอเปิดประตูออกมาพี่เนตรคือเหมือนอยู่กันคนละโลก
อืม
ข้างหน้ามีแค่ไฟห้องสมุดดวงเดียว
ครับ
ทางเดินมืดเลยแล้วก็ไม่มีไฟทีคือตรงห้องน้ำ
อืม
เอ่อลุงเขาลุงพาลงก่อนที่จะไปเนี่ยเขาบอกให้เราอาบน้ำตรงฝั่งห้องน้ำเด็กอนุบาลเพราะจะมีแท้งมีแท้งสำหรับอาบ
ครับ อืม
เราก็โอเคก็บอกเพื่อนเออเดี๋ยวเอาเอาไฟฉายส่องกันไปก็เดินเดินส่องไฟฉายไปพอไปถึงปุ๊บไฟทางเดินห้องน้ำเนี่ยไม่ติดคือติดแค่ไฟข้างหน้าห้องน้ำ
ครับ
ดวงหนึ่งตรงตึกแต่ไฟในทางเดินอ่ะไม่ติดแล้วก็มีไฟที่ห้องน้ำเนี่ยที่ลุงพาลงเขาเปิดไว้มันก็
อืม
จะสลัวสลัวแล้วห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นสองเป็นไฟก็จะเป็นแบบไฟที่เขาวางคาบอะค่ะพี่เนตร
ครับ
สองห้องใช้หลอดเดียว
อืม
เราก็แบ่งกันไปอาบน้ำสักพักระหว่างอาบน้ำไปสักพักเราก็ตะโกนคุยกันว่าเออเพื่อที่มันจะได้ไม่เงียบ
อืม
อยู่ๆเพื่อนโมที่ชื่อแจงอะเขากรี๊ดกรี๊ดดังมากเลยเราก็แบบเฮ้ยแจงตะโกนแจงแจงเป็นไรล้มเหรออะไรเหรอ
เออ
คือสักพักก็ได้ยินเสียงแบบเปิดประตูปุ้งปุ้งปังมาแล้วเขาก็แบบเร็วเร็วเร็วอะไรเงี้ย
ครับ
โมก็รีบแต่งตัวรีบอาบรีบอาบน้ำรีบแต่งตัวออกมา
อา
ก็เห็นแจงอะมายืนสั่นอยู่หน้าหน้าห้องน้ำของตัวเองแล้วก็มองเข้าไปในห้องน้ำ
ครับ เออ
ก็ถามเฮ้ยเจออะไรอะเจอตุ๊กแกหรือเจอคางคกหรือเจออะไรหรือเปล่า
ครับ
เขาก็ไม่พูดแต่เขามองมาในห้องน้ำอะด้วยสายตาคือแบบกลัวอะไรสักอย่างอะพี่เนตร
เออ
เราถามอะไรก็ไม่พูดก็รอเพื่อนกันจนออกมาครบก็กลับไปกลับไปถึงตรงห้องสมุดก็เห็นว่าพวกผู้ชายเนี่ยเริ่มตั้งวงกันแหละ
ครับ
เราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เข้าไปเตรียมที่หลับที่นอน
อืม
คือโมก็ไปกางมุ้งโมเอามุ้งไปด้วยคือแล้วด้วยความที่มุ้งของโมเนี่ยแม่เป็นคนเย็บให้เอง
ครับ
มุ้งมันจะใหญ่พิเศษพี่เนตรนอนได้แปดถึงสิบคนอ่ะเป็นมุ้งใหญ่มาก
อืม เออ
คือกางออกมาก็เกือบครึ่งห้องสมุดอย่างเงี้ยค่ะพี่เนตร
ครับครับ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเราผู้หญิงเนี่ยหกคนเนี่ยเดี๋ยวเรานอนนอนมุ้งเดียวกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ไปกางมุ้งให้ผู้ชายมันอีกสองหลังอ่ะก็แต่เดี๋ยวโมขอนอนริมนะเพราะว่าโมโมตัวใหญ่โมอ้วน
ครับ ครับ
เพื่อนมันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรก็พอกางมุ้งเตรียมที่หลับที่นอนเสร็จแล้วก็คุยกันเรื่องกิจกรรมที่เราจะจัดกันวันพรุ่งนี้
อื ม ๆ
สักพักก็บอลเพื่อนโมเป็นผู้ชายเขาก็เดินเข้ามาคือเขาไม่ได้ดื่มเขาบอกว่าเออแบบนั่งคุยกับแม่งแล้วเบื่อว่ะไม่ง่วงแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เออเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนบอกว่าเออเออเองไปอาบน้ำไปบอลไปอาบน้ำหายไปสักพักได้ยินเสียงบอลวิ่งแหกปากตะโกนมา
อืม
แล้ววิ่งไม่วิ่งมาวิ่งแก้ผ้ามามือข้างหนึ่งถือผ้าเช็ดตัวพี่เนตร
เออ
เฮ้ยโมก็วิ่งไปดูมันก็บอกเฮ้ยไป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 หนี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 โมก็วิ่งตามกลับมากลับมากลับเข้ามาในห้องในห้องสมุดคือแบบก็เห็นบอลอ่ะมันนั่งสั่นอยู่ตรงมุมห้องก็ถาม
ครับ เออ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเขาก็บอกผีหลอก เขาบอกเฮ้ยผีอะไรหลอก ผีเด็กในห้องน้ำมันมาหลอก
โอ๊ย
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยผีเด็กอะไรก็เพิ่งไปอาบน้ำกันนะ
ครับ
ผีเด็กในห้องน้ำหลอกก็บอกว่าเฮ้ยแกอาบน้ำห้องไหนเนี่ย
เออ
ห้องที่สามจากจากทางเข้า มันคือห้องเดียวกับที่แจงอาบ
โอ๊ย
โมก็ถามว่ามึงเจออะไรวะบอลมันก็เลยบอกว่าระหว่างที่มันอาบน้ำเนี่ย
อืม
มันก้มมันก้มลงไปตักน้ำ
ครับ
มันเห็นเป็นเด็กผู้หญิง
อา
นอนอยู่ก้นแทงน้ำ
โอ๊ย
มันน่ะนึกว่ามันตาฝาด
เออ
มันก็แบบล้างหน้าล้างหน้าแล้วก็กำลังจะก้มลงไปตักอีกทีหนึ่งเด็กคนเนี้ยก็ทะลึ่งตัวพุ่งออกมาใส่หน้ามัน
โอ้โอ๊ย
มันก็เลยวิ่งออกมา
เออ
เออโมก็เลยหันไปถามแจงเอ้ยแล้วที่แกเจออ่ะแกเจออะไรกันแน่วะ
ครับ
แจงมันก็พยักหน้าประมาณส่งซิกประมาณว่าก็เจอแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ถึงกับที่แจงบอกว่าแจงเจอเนี่ยไม่ได้ถึงกับพุ่งตัวใส่
อืม
แต่คือเขาเจอว่าตอนแรกอ่ะเขาตักน้ำอาบเขาเห็นว่าเป็นเด็กนอนอยู่นอนหลับตาอยู่
ครับ เออ
เขาก็อารมณ์เดียวกันเลยว่านึกว่าตัวเองอะตาฝาด
ครับ
ก็เลยก้มลงพอก้มลงไปตักปุ๊บเด็กคนเนี้ยลืมตาขึ้นมาแบบตาประสานตาวิ่งแจงก็วิ่งออกมาเลย
โอ้โฮ เออ
แต่คือเขาไม่อยากพูดนะตอนนั้นเพราะว่าเขากลัวแล้วแม่เขาก็บอกว่าถ้าเจออะไรอย่าทักเขาก็เลยไม่พูดไม่พูดอะไรเลยระหว่างนั้นก็ไอ้ข้างนอกมันก็ตะโกนถามมาว่าเอ้ยกับแกล้มมาหมดหรือยังวะ
ครับ อืม เออ
เออเขาก็มันก็เลยบอกว่าเออเองก็เข้าไปดูในห้องครัวแล้วกันคือตอนนี้มันกำลังวุ่นวายกันอยู่อ่ะเพื่อนโมที่ชื่อเต้ก็หายไปสักพักหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กลับมาเขาบอกเออได้แล้วได้แล้วเขาบอกเออได้แล้วเองก็กินไปแบบ
อืม
ตอนนี้คือสถานการณ์ไม่ไม่ปกติแล้วคือแล้วเขาก็เมาอ่ะโมก็นึกว่ามันยังมีกับข้าวเหลืออยู่
อืม ๆ ครับ
เขาเขาก็กินกันไปสักพักประมาณห้าทุ่มคือเริ่มเงียบกันข้างนอกเริ่มเงียบกันแหละ
เออ
โมก็เลยบอกเออบอลไปช่วยกันลากพวกมันเข้ามาดีกว่ามันน่าจะเมากันแล้วแหละ
ครับ
ก็ลากกันเข้ามาแล้วก็เอาไปนอนไปนอนตามที่ที่เราจัดไว้
อืม
โมก็ปิดไฟนอนเตรียมจะนอนแล้วตอนที่เรากำลังเคลิ้มจะหลับพี่เนตรเราเห็นเป็นเงา
เออ
เล็กๆเอามือมาป้องที่ด้านบนของมุ้ง
เออ
แล้วก็ก้มหน้ามา
โอ้โฮ
มามอง คนนี้ไม่ใช่ แล้วเขาก็ขยับไป
เออ
แล้วก็ก้มมองคนนี้ไม่ใช่
เอ๊ย
ขยับไปตรงตรงด้านหัวนะก็ก้มมองคนนี้ไม่ใช่เขาไล่ไปจนครบหกคนในมุ้งของโมเขาก็พูดไปเลยคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่และเขาก็ย้ายไปตามมุ้งฝั่งผู้ชาย
อา ครับ
ก็ยังได้ยินเสียงอย่างนี้อีกจนมาถึงตรงเต้
เออ
คนนี้ไม่ใช่แล้วพอมาถึงเต้นี่ไงเจอแล้วแล้วเต้ก็ร้องกรี๊ดเลยโอ้ยแบบก็ไอ้เจ๋งอะเพื่อนโมที่นอนอยู่ติดกับปลั๊กอยู่ติดกับสวิตช์มันก็รีบเปิดไฟอ่ะโมโมเล่าข้ามไปตอนหนึ่งคือก่อนหน้าตอนที่เอาเต้เข้ามามานอนก่อนที่จะปิดไฟนอนนะคะเต้ก็หลับไปได้สักคือมันเมาแล้วอะอยู่ๆมันก็มีอาการคือเอามือบีบคอตัวเองพี่เมฆแล้วก็ดิ้นหนักหนักอะไรเงี้ยคือไอ้บอลมันก็ไปดึงคือบอลเป็นผู้ชายคนเดียวที่ไม่เมา
โอ้โฮ เออ ครับ อา อืมๆ ครับ อืม ๆ
ก็ไปดึงดึงดึงแล้วก็ปลุกเต้ให้ตื่นเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนนำมาบีบคอมัน
อืม
ก็บอกว่าใครเขาจะไปบีบคอมึงก็ว่าอย่างนี้ก็เห็นนอนอยู่มึงเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็บอกว่าเนี่ยดูดิคอเป็นรอยมือเลยก็บอกก็ใช่นี่ก็มึงบีบคอตัวมึงเองอ่ะมันก็ต้องเป็นรอยมือ
อืม
พอแยกย้ายกันไปนอนก็เจอเหตุการณ์เหมือนที่โมเล่าไปเมื่อกี้นี้
ครับ
เต้บอกว่าเมื่อกี้นะมีใครอ่ะมากระชากผมเขา
เออ
พอทีนี้เราก็นั่งรวมตัวกันแบบคือมันไม่ปกติแหละมันมันไม่ปกติตั้งแต่ที่เราเจอกันเนี่ยที่แบบมีเพื่อนเราเจอในห้องน้ำเลยก็นั่งกันว่าแบบเฮ้ยไอ้พวกที่เมาเมาอ่ะต่างกันเลยนะพี่เนตรก็นั่งกันอยู่สักพักได้ยินเสียงพูดมาว่ากูไม่ได้ให้มึงกินมึงเอาของกูไปกินทำไม
เออ เออ
เราก็มองนี่เสียงมาจากไหนวะ
ครับ
คือแล้วก็พูดอย่างนี้อีกจนแบบเสียงอะมาจากบนหัวเรา
อา
คือก็แหงนหน้ากันไปมองพี่เนตรโมแหงนหน้าไปมองปุ๊บโมเห็นเป็นคนแก่
โอ๊ย
นั่ง นั่งกอดเข่าอยู่บนขื่อไม้
โอ้โฮ
แล้วขื่อมันไม่ได้ใหญ่มันไม่สามารถที่ใครจะไปนั่งกอดเข่าได้
เออ
เขานั่งแล้วเขาก็โยกตัวแล้วเขาก็ชี้มาที่เต้กูไม่ได้ให้มึงกินมึงเอาของกูไปกินทำไมแล้วเขาก็หงายท้องเอาขาเกี่ยวคานไม้อ่ะพี่เต้พี่พี่เนตร
เออ ครับ
คือโมก็สติแตกวิ่งออกมาก่อนเลย
โอ้โฮ
วิ่งมาปุ๊บโมก็ขึ้นกระบะท้ายกระบะเพื่อนเลย
เออ
คือเพื่อนมันก็วิ่งตามมามันก็พูดแบบเฮ้ยมึงอ้วนนะแต่มึงสุกวิ่งเร็วกว่ากูอีกอะไรเงี้ย
เออๆ
เออโมก็แบบคือไม่ได้วิ่งนะไม่ได้อยากจะวิ่งนำใครนะแต่ขามันไปเองอ่ะ
ครับ เออ
พอเจอเพื่อนมาคบกันก็สตาร์ทรถออกไปไปนั่งกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพี่เมฆ
ครับ
ตอนนั้นเวลาประมาณตีสามแหละ
อา
นั่งกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันก็เลยแบบโมสติแตกไปแล้วร้องห่มร้องไห้ไปแล้วแต่ละคนก็นั่งหลับกันอยู่บนหลังท้ายกระบะ
อืม ๆ
จนหกโมงเช้า
ครับ
พาลงโทรมาถามเราว่าพวกเราอยู่ไหน
อืม
โมก็บอกว่าตอนนี้หนูอยู่ที่ปั๊มค่ะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวคุณจะเข้ามาที่โรงเรียนใช่ไหมก็บอกว่า
อืม
เข้าไปค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปเดี๋ยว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 สักพักหนึ่งหนูเข้าไปก็เพื่อนก็เลยขับรถไปไปที่โรงเรียน
อืม
เราก็พะโลงเขาก็รู้แล้วแหละเขารู้ว่าเหมือนเราเจออะไรสักอย่าง
ครับ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะพี่เนยเขาก็
อืม
อ่ะเดี๋ยวทำกิจกรรมกันก่อนนะก็เริ่มทำกิจกรรมกันไปคือทุกคนสโลทำกิจกรรมด้วยการสโลสเลมากพี่เนย
ครับ อา
จนกิจกรรมเสร็จไปก็พูดกับลุงพะโลงว่าลุงที่โรงเรียนเนี้ยมันมีอะไรกันแน่เนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าเจออะไรกันมาบ้างอ่ะก็เลยบอกว่าเจอเด็กผู้หญิง
อืม
ก็เล่าเล่าเล่าว่าเจอแบบนี้เขาก็อ๋อเออไม่แปลกหรอกก็ถามอะไรคือไม่แปลกเขาบอกว่าก็เมื่อสี่ห้าปีก่อนมีเด็กผู้หญิงเด็กนักเรียนอนุบาลนั่นแหละบอกครูจะมาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วด้วยความที่ว่าโรงเรียนต่างจังหวัดเด็กเยอะครูน้อยเขาก็ดูแลไม่ทั่วถึงมารู้อีกทีหนึ่งคือน้องอ่ะมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ปีนลงไปเล่นน้ำในแท้งแล้วก็จมน้ำตายมารู้อีกทีคือตอนเย็นแล้วพ่อแม่กลับมารับแล้วไม่เจอ
ครับ เออ ครับ อืม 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 โอ้โฮ
ก็บอกเอ้าก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบมีคนเจอน้องคนนี้อยู่เรื่อยๆแล้วก็เหมือนว่าน้องก็จะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ๆ
พอทีนี้บอกก็บอกอ้าวแล้วคนแก่ลุง
เออ
ลุงเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนแก่เนี่ยตั้งแต่อยู่มาเนี่ยทำงานมาที่เนี่ยตั้งตั้งแต่หนุ่มยันแก่เนี่ย
อืม
ไม่เคยเจอนะ
ครับ
เราไปทำอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกอืมหนูก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะ
เออ
คือแต่มันก็บอกอืมก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่ไปเอาของที่ศาลมากิน
ครับ อืม
ทุกคนเงียบบอกไปเอาของที่ศาลไปเอามาตอนไหนวะก็บอกว่าก็เมื่อวานเนี้ยที่บอกว่ากับแก้หมดตำรวจไปหาเอาอ่ะ
อืม โอ้โฮ
ก็เลยเดินไปเอาที่ศาลก็บอกว่า
เออ
แล้วได้เสสั่งได้บอกกล่าวอะไรเขาบอกว่า
เออ
ก็ไม่ได้เอาไม่ได้บอกอะไรนะก็หยิบมาบอกว่าเออแดกพอแล้วเอามาให้กูแดกมั่ง
เออ ๆ ๆ
ก็บอกฮะมึงพูดอย่างนี้เหรอเออทำไมอ่ะผิดตรงไหนอ่ะก็ของมันมองไม่เห็นมันไม่มีมันไม่มีจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยบอกแล้วเหล้าอ่ะแล้วเหล้ามันทำไงกูก็สาดเข้าศาลไปดิ
อืม โอ้โฮ
แล้วกูกลับกับแก้มมากินคือฟังปุ๊บโมก็แบบ
โอ้โฮ
ไอ้เต้รู้ไหมว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยทำให้พวกกูตายได้เลยนะ
ครับ เออ
มันบอกมันก็พูดประมาณว่าโอ๊ยบ้าเปล่าคือพูดของมันมันจะมันจะมาทำอะไรพวกเราได้อะไรเงี้ยมันพะโลงก็บอกว่านั่นน่าจะเป็นเจ้าที่แล้วแหละ
อืม ครับ
น่าจะเป็นเจ้าของที่เขาว่าอย่างนี้เพราะว่าศาลตรงนั้นอ่ะ
เออ เออ
เป็นศาลเพียงตาเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมโมลูก็บอกว่าไปเดี๋ยวเราไปตลาดก็ไปซื้อของซื้ออะไรมาเพื่อมาขอขมาก็ไปที่ศาล
ครับ อืม
ศาลเนี่ยคือมันเป็นศาลที่เก่าเก่ามากพี่เนตรแล้วมันเป็นศาลไม้ศาลไม้แบบศาลเพียงตาค่ะ
อืม ครับ
แต่ศาลเนี้ยมันแปลกแปลกตรงที่ว่าต้องอยู่หลังห้องน้ำ
อืม
ก็แบบเอ้ยทำไมเขาเอาศาลมาตั้งอยู่หลังห้องน้ำ
อืม
ก็ถามลุงภารโรงหลังจากที่ไหว้บอกเก่าบอกเล่าเก่าอะไรกันไป
ครับ
ลุงภารโรงก็บอกว่าคือตอนแรกอะศาลตรงเนี้ยก่อนที่จะสร้างห้องน้ำศาลอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
คือเป็นศาลของเจ้าของที่ที่เขาบริจาคที่ให้ทำโรงเรียน
เออ เออ
อ่าแล้วที่หลังมาพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนแล้วก็เพิ่งมาสร้างห้องน้ำ
ครับ
ตอนแรกอะว่าจะย้ายศาลแต่ก็ยังไม่ได้ย้าย
อืม
มันก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยแต่คืออนาคตเขาจะย้ายแต่คือยังไม่ทันได้ย้ายจนมันเกิดเรื่อง
เออ ครับ เออ
ก็หลังจากนั้นกลับจากกรุงเทพไปกลับกรุงเทพไปมันนึกว่าเรื่องจะจบเรื่องไม่จบค่ะพี่เนตร
เออ
คือแม่เต้โทรมาหาพวกโมว่า
ครับ
เนี่ยเต้เป็นอะไรไม่รู้ไม่หลับไม่นอนแล้วก็โวยวายตลอดเลย
เออ
ว่าอยาอยาผมขอโทษผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
โอ๊ย
อย่าทำผมอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเราไปทำอะไรกันมา
อืม ครับ
โมก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเกิดแบบนี้แบบนี้
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวคงต้องพาเต้ไปหาพระที่แม่นับถืออยู่
อืม ๆ
ก็ไปกันไปกันทั้งสิบคนเลยแล้วก็พร้อมพ่อแม่เต้ไปพอไปถึงพระอาจารย์ท่านก็พูดว่า
อืม
น่าจะแก้อะไรไม่ได้เพราะว่าเขาจะเอาเต้ไปเขาโกรธมาก
ครับ เออ
ก็บอกมีอีกวิธีเดียวคือเต้ต้องบวชแต่ระหว่างก่อนที่จะบวชเนี่ย
เออ
เต้ต้องอยู่ในวัดอยู่ในโบสถ์ห้ามออกไปไหนเจ็ดวัน
ครับ
ห้ามออกไปไหนแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ
อืม
เขามีกระทงกระโถนมาให้ขับถ่ายในกระโถนเลย
เออ ๆ
ไม่ต้องออกไปไหนคือถ้าพ้นเจ็ดวันบวชบวชได้แต่ถ้าไม่พ้นก็คือก็คือจบ
ครับ
จนบวชไปแล้วคือคือก่อนที่จะบวชเนี่ยเต้บอกว่าทุกทุกวันเนี่ยทุกคืนเนี่ยเขาจะได้ยินคนอ่ะมาเดินแล้วก็มาเรียกเขามึงออกมามึงออกมามึงทำอะไรไว้มึงออกมา
ครับ เออ เออ
คือเขาก็บอกว่าเขากลัวแต่คือก็มีมีพระมีเณรมีอะไรมาอยู่ด้วย
อืม
จนได้บวชพอบวชปุ๊บกลายเป็นว่าสึกไม่ได้เพราะว่าทุกๆคืนเต้จะฝันว่ามึงสึกเมื่อไหร่มึงตาย
ครับ อืม
จนทุกวันเนี้ยพระเต้เนี่ยก็ยังบวชเป็นพระอยู่
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะพี่เนตร
ทุกวันนี้ยังบวชอยู่
ใช่ค่ะเพราะว่าสึกไม่ได้เรื่องก็สั้นๆประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ ครับ โอ้โฮ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยครับ สำหรับวัยรุ่นวัยไหนก็แล้วแต่ครับ ที่ว่าบางครั้งบางคราวไปดื่มเหล้าไปอะไรกัน แล้วก็เกิดเมา ไปเอาของในศาลมา มารับประทาน เอามาไม่พอยังเอาเหล้าไปสาดไปที่
ค่ะ
ที่ศาลนั้นอีกอะ โอ้โฮ อันนี้มันลบหลู่ขั้นสูงนะ
ใช่ คือ คือสำหรับโมนะ
เออ
โมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปขอไปทำพิธีเสสังอะไร
ครับ อืม
คือก็เอามาทานได้ปกติ
ครับ
แต่เนี่ยคือแบบไปใช้คำพูดไม่ดี แถมเอาเหล้าไปสาดอีก
อืม
อะไรเงี้ย
คือ
คือ
อาๆครับ
คือไม่ให้ความเคารพอะเราไปต่างสถานที่เนาะพี่เนตร
ครับ
เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้าง
เออ พี่น่าจะบอกสักอย่างหนึ่งนะน้องโมบิล
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะไปขอเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรนะ
ค่ะ
ไม่ควร
ค่ะ
เพราะว่าของที่ให้เจ้าที่เจ้าทางหรือให้ศาลต่าง ๆ เนี่ย เราไม่สมควรนำมารับประทาน
ค่ะ
เออ ไม่ว่าจะเป็นเหล้า
ค่ะ
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เออ
ค่ะ
พี่ พี่เนตรคิดว่าไม่ควร เออ แต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อืม มองยังไงมันก็ไม่ควรน่ะ เพราะว่าการที่
ค่ะ
เขาเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เขาก็เหมือนผีบ้านผีเรือนที่อ่า อยู่ตามบริเวณนั้น
ใช่
แล้วเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ บางทีก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ในศาลนั้น
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เจ้า ไม่ใช่เจ้าที่ก็ได้
อืม
ถูกไหม
ใช่
แล้วเกิดว่ามีคนน่ะไปเซ่นไหว้เขา
ใช่ค่ะ
ไปเป็นของเซ่นน่ะ ของไหว้อะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วเราเอามาทานน่ะ โอ้โฮ เรื่องนี้นี่ต้อง ต้อง ต้องบอกว่า ตอนนี้พระท่านบวชอยู่
ใช่ค่ะ
เออ ดูซิ เห็นไหม จากเรื่องเล็ก ๆ เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่า อ่า ความที่เราต้องบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ จนทุกวันนี้พระท่านยังบวชอยู่ก็อนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นวิทยาทานสอนคนได้ว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปสถานที่ต่าง ๆ ที่มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ว่าจะตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็พยายามพูดจาดี ๆ อย่าไปลบหลู่ เพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าเขา
ใช่
เขาที่มาที่ไปของที่ดินผืนนั้น หรือสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีประวัติอะไร ถูกไหม เออ
ใช่ค่ะ
เราไปแล้วก็ไปโดนแบบนี้ก็
แล้วอีกอย่างคือ คือตอน
อา
คือตอนที่ไปขอขมากันน่ะค่ะพี่เนตร พระเต้เนี่ยก็พูดประมาณว่า เฮ้ย ทำไมต้องมาขอโทษ มาขอโทษผีด้วยวะบ้ากันหรือเปล่า
อื ม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ๆ
คือเขาก็บอกว่า เออ พวกเพื่อน ๆ ก็บอกว่า เออ ทำ ๆ ไปเถอะอะไรเงี้ย
อืม
คือ คือขอขมาไปเถอะ ก็บอก
ครับ
ไร้สาระว่ะ คือ
อืม ๆ ๆ
คือท่านไม่เชื่ออะค่ะพี่เนตร
ครับ
จนมันเกิดเรื่องอะ จนมันเป็นเรื่องมาถึงขนาดเนี้ยค่ะ
อืม ครับ ๆ เออ นั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็ต้องบอกว่า อ่า เตือนสติกับใครหลาย ๆ คนนะ ทุกอย่างในเรื่องเนี่ยมันสรุปได้หมดแล้วว่ามันเกิดขึ้นยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ว อ่า ตอนท้ายมันเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่อยากไปซ้ำเติมกับคนที่
ค่ะ
อ่า เขาผิดพลาดไป ตอนนี้เขาก็ได้บวชแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ อะ น้องโมบิล ก็ฝากช่องสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
น้องโมบิลเนี่ยมีช่องรายการเป็นของตัวเองนะ ชื่อช่องว่าเสาเล่าหลอน
ค่ะ เตาเล่า ค่ะ
อา เชิญเลยครับ
ก็ฝากเพื่อนๆฝากแฟนแฟนรายการของพี่เนตรนะคะ
ครับ
ก็ไปติดตามไปรับฟังกันได้ทุกคืนวันเสาร์เวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ
อืม
รายการเสาร์เล่าหลอนจัดอาทิตย์ละครั้งค่ะ
ครับ
ค่ะก็ไปพิมพ์ใน Google ไปพิมพ์ใน YouTube ได้เลยค่ะว่าเสาร์เล่าหลอนก็จะขึ้นเป็น
อื ม
Phantom Family Channel นะคะ
ครับ
ยังไงก็ฝากไว้ คือต้องอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เนตรนะคะที่ให้โอกาสมาเล่าแล้วก็มาฝากรายการ
ครับ อืม
พอมาเล่าที่รายการพี่เนตรเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย มีแฟนรายการพี่เนตรอะไปติดตามเพิ่มขึ้นเยอะ
เออ
มากๆเลย จนจนเมื่อจนเมื่อ
ๆ ๆ
อี พี สิบเนี่ยพอมาเปิดกล้องเนี่ย
ครับ
คนเข้าไปดูเนี่ย เข้าไปดู stream เนี่ยเกือบสามสิบคนโมดีใจมากเลย
อืม ครับ
ค่ะ แล้วแฟนรายการพี่เนตรคือน่ารักทุกคนแบบ
เออ ครับ
โมขอบคุณพี่เนตรจริงๆค่ะ
เออ ครับ เนี่ยก็ต้องช่วยกัน เพราะว่า อ่าตัวพี่เนตรเองเนี่ยก็พี่แจ็ค
ค่ะ
The Ghost เนี่ยครับเป็นคนให้โอกาสในการที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับช่องเรา
ค่ะ
พี่เนตรก็รับโอกาสตรงนี้มา
ค่ะ
ก็ส่งต่อให้กับทุกคนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อเราได้โอกาสเราก็ให้โอกาสคนอื่น เพื่อที่จะเออ
ค่ะ
ช่วยๆกันก็คือครอบครัวเดียวกัน ก่อนที่จะไปดู The Ghost ก็เข้าไปดูน้องโมบิลก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ stream เนี่ยเห็นหน้าแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งเปิดกล้อง
เออเห็นหน้าเปิดกล้องแล้ว
เมื่ออี พี สิบค่ะ
นะ เดี๋ยวพี่ก็อวยพรให้มีวันอาทิตย์ด้วยนะ
ค่ะ
อยากให้มีสองวัน
สาธุ
เอ อ เออ เออ เออ
ค่ะ
อ่ะ โอเค ขอบพระคุณมากๆ น้องโมบิล
ค่ะ
เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่ากันอีกนะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่เนตร
อ่า ครับผม
ค่ะ
อ่ะ วันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ